ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึงหลักการการจัดองค์ประกอบศิลป์นะครับซึ่งครูฟอร์ดเคยย้ำเสมอเนาะว่าเด็กดีไซน์ทั้งหมดนะครับเราจะลืมเรื่องของการจัดองค์ประกอบศิลป์เนี่ยไม่ได้เลยทีเดียวครับผม ไม่รู้หลายๆคนยังจำได้ไหมครับว่าองค์ประกอบศิลป์นั้นคืออะไรนะครับผมจริงๆเราเรียน basic จากวิชาคอมพิวเตอร์ไปแล้วเนาะและจริงๆเราจะได้รู้เลยครับผมว่าในทุกๆวิชาเนี่ยเราจะถูกเรียนการจัดองค์ประกอบศิลป์แบบนี้ทุกวิชาในเรื่องของการออกแบบเลยทีเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าเรื่องของฉากเรื่องของแสงต่างๆเนี่ยองค์ประกอบศิลป์เนี่ยจะตามราวีเด็กๆไปตลอดเลยครับผม เพราะว่าองค์ประกอบศิลป์นะถือว่าเป็นศิลปะที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นเพื่อแสดงออกทางอารมณ์ความรู้สึกความคิดหรือความงามนะครับซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจจะประกอบไปด้วยส่วนที่มนุษย์สร้างขึ้นและส่วนที่เป็นการแสดงออกอันเป็นผลที่เกิดจากโครงสร้างทางวัตถุนั่นเองครับผม โดยคุณฉลุนิเสนอนะครับได้นิยามคำว่าองค์ประกอบศิลป์เนี่ยว่าการสร้างสรรค์งานศิลปะได้ดีนั้นผู้สร้างสรรค์จะต้องทำความเข้าใจกับองค์ประกอบศิลป์พื้นฐานไม่เช่นนั้นผลงานที่ออกมามักจะไม่สมบูรณ์ซึ่งองค์ประกอบหลักของศิลปะก็คือรูปทรงกับเนื้อหานั่นเองครับผม ซึ่งจริงๆองค์ประกอบศิลป์นะครับที่เราเรียนรู้กันมาเนาะก็จะมีเรื่องของตั้งแต่จุดเส้นรูปร่างรูปทรงอะไรต่างๆเนาะก็ถือว่าเป็นเบสิกพื้นฐานเนาะว่าสิ่งเหล่านี้คือองค์ประกอบศิลป์ที่เราสามารถนำมาใช้ในงานศิลปะต่างๆได้นะครับแต่สำหรับในเรื่องของการ drawing ต่างๆเนาะอันนี้เดี๋ยวครูฟอร์ดจะมาเน้นย้ำรายละเอียดต่างๆนะครับในส่วนของที่มันถูกเอามาใช้ในเรื่องของการทำงานวาดเส้นของเรานะครับผม ในส่วนแรกก็คือเอกภาพและความหลากหลายนะครับหรือ Unity and Variety นั่นเองครับผม ซึ่งเอกภาพเนี่ยเด็กๆอาจจะจำได้เนาะว่าคือการสร้างภาพหรือการเอาองค์ประกอบศิลป์บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาวางรวมกันนะครับแล้วมันเกิดการสื่อความหมายบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นหรือมันแปลนิยามตรงตัวว่ามันคือลักษณะหรือเงื่อนไขของความเป็นหนึ่งการผสานกันให้เกิดเป็นองค์รวมนะครับอย่างภาพตัวอย่างเนี่ยก็เป็นการจัดองค์ประกอบต่างๆทั้ง emotion ความรู้สึกของคนหลายๆคนนะครับมาวางเป็นผู้ใหญ่เป็นเด็กมีสัตว์ด้วยนะครับเอามาวางรวมกันซึ่งพอมาอยู่รวมกันแล้วมันก็เกิดบางสิ่งบางอย่างที่กำลังสื่อสารกับคนดูเนาะให้เห็นว่าอ๋อมันคือภาพแห่งความเจ็บปวดนะมันคือภาพของความดิ้นรนนะมันคือความทุรนทุรายอะไรต่างๆแบบนี้อันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าเอกภาพนั่นเอง ซึ่งในงานออกแบบนะครับเอกภาพเนี่ยจะใช้แสดงถึงความรู้สึกทางทัศนธาตุในผลงานให้สามารถมาอยู่ร่วมกันได้ทำให้มันสอดคล้องกลมกลืนแล้วก็เป็นภาพรวมนั่นเองครับผมนอกจากนั้นนะครับในผลงานศิลปะเนี่ยย่อมจะต้องมีเอกภาพนะครับผมเพราะศิลปินส่วนใหญ่เนี่ยมักใช้ความหลากหลายภายใต้ขององค์ประกอบเหล่านี้มาทำให้งานมันเกิดความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเนาะพูดง่ายๆก็คือหากเราวาดแบบสเปะสปะไม่ได้สื่อความหมายอะไรออกมาเลยกับผู้ชมอย่างเงี้ยภาพนั้นก็อาจจะไม่ได้ดึงดูดความรู้สึกของคนดูได้สักเท่าไหร่นั่นเองครับผม อ่าเด็กๆลองดูภาพนี้นะครับว่าศิลปินคนนี้ได้มีการวาดภาพเป็นเอกภาพเนาะเรามองเห็นเอกภาพก็คือเห็นผู้ชายเห็นผู้หญิงเห็นนกเห็นกำแพงเห็นพื้นดินอะไรเห็นหมานอนอยู่อะไรเงี้ยเห็นภาพเต็มไปหมดเลยแต่เด็กๆลองดูนะครับว่าในภาพเนี้ยมันมีใบหน้าทั้งหมดกี่ใบหน้าครับผม อ่าลองดูนะครับแล้วก็เด็กๆสามารถพลอตคลิปวิดีโอนี้ได้เนาะลองดูว่าในภาพนี้มีทั้งหมดกี่หน้านะครับสามารถที่จะไปคอมเมนต์ได้นะว่าเราหาเจอกี่หน้านะครับอาจจะตรงหรืออาจจะถูกหรือจะผิดก็ได้นะแล้วแต่นะว่าตอนแรกที่เราดูเนี่ยเรามองเห็นทั้งหมดกี่หน้านะครับใครที่ไปเมนต์เดี๋ยวครูฟอร์ดจะมีคะแนนพิเศษให้ละกันเนาะ ซึ่งถ้าเกิดเรามองภาพนะครับจริงๆแล้วภาพนี้เนาะมีทั้งหมดมีทั้งหมดมีทั้งหมด เก้าหน้านั่นเองเยอะมากนะครับอ่าก็จะเห็นตามคลิปนี้เลยเนาะอ่าเห็นไหมนี่คือกิมมิคเล็กๆนะครับที่ศิลปินนะครับต้องการที่จะสื่อสารภาพนี้ออกมานะครับให้เห็นว่าอ๋อมันมีการรวมหน้าหลายๆหน้าเนี่ยรวมกันอยู่ในภาพเดียวแต่มันสื่อถึงเอกภาพบางสิ่งบางอย่างให้กับคนดูนั่นเองครับผม หรือแม้กระทั่งภาพศิลปะแบบนี้เนาะหลายหลายครั้งอาจจะไม่จำเป็นต้องให้มันเป็นภาพภาพเดียวกันก็ได้นะครับอันนี้พูดถึงความหลากหลายนะครับความหลากหลายแต่ก็สามารถเป็นเอกภาพได้เช่นเดียวกันอย่างเช่นภาพนี้เนาะเห็นความหลากหลายของสีสันเห็นความหลากหลายของ action ต่างๆแต่เห็นความเป็นเอกภาพไหมมันคือผู้หญิงคนคนเดียวกันแล้วก็มี emotion ที่มันมีความแตกต่างกันซึ่งอันนี้ภาพนี้ก็อาจจะสื่อสารให้เห็นว่าเออมันคือ emotion ความสนุกสนานของผู้หญิงคนนึงอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะครับผม ในส่วนที่สองนั่นก็คือความสมดุลหรือ balance นั่นเองครับผม ซึ่งในงานศิลปะสมดุลนะครับก็คือการจัดวางถ่ายเทน้ำหนักในความเป็นจริงและน้ำหนักทัศนธาตุขององค์ประกอบศิลป์นะครับอันนี้พูดถึงเรื่องของการมองเห็นล้วนๆเลยนะครับสำหรับความสมดุลนะครับเรามีลักษณะหลายๆแบบด้วยกันนะครับอันดับแรกก็คือเรื่องของความสมดุลจริงนะครับความสมดุลจริงก็คือลักษณะเป็นที่อ่ะมันเรื่องของความถ่วงน้ำหนักต่างๆนะครับว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเป็นยังไงฝั่งบนฝั่งล่างเป็นยังไงนะครับซึ่งความเป็นสมดุลจริงเนี่ยก็จะถูกแบ่งออกเป็นอีกสองลักษณะนะครับก็คือเรื่องของ symmetry กับ asymmetry นะครับอันดับแรกก็คือความสมดุลแบบสมมาตรนะครับความสมมาตรเนาะอันนี้ก็คือความ balance เลยเรามองจากภาพอันแรกเนาะเราจะมองเห็นเลยว่าเออมันมีความ balance อ่ะมันไม่ได้มีความหนักเอ่อไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งเนาะแม้ว่าอิริยาบถต่างๆในภาพเนี่ยมันไม่ได้เหมือนคล้ายๆเป็นการพับภาพและภาพมันจะเหมือนกันเดะเนาะแต่พอเรามองปุ๊บเนี่ยเราเห็นความสมมาตรของมันก็คือความสมดุลการถ่วงน้ำหนักต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งภาพการเกิดของวีนัสภาพนี้เนาะแล้วก็มองเห็นว่าอ๋อเทพองค์นี้เออฝั่งซ้ายเนี่ยเทพบินอยู่ข้างบนฝั่งขวาเทพบินอยู่ข้างล่างแล้วตรงกลางมีเทพวีนัสอยู่อะไรแบบนี้ดังนั้นมันก็เลยพูดถึงความสมดุลแบบสมมาตรนั่นเองครับผม ซึ่งเด็กๆลองมาทายดูนะครับ จริงๆมันมีสถาปัตยกรรมอันหนึ่งนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยทีเดียวนะครับ ที่พูดถึงเรื่องความสมจริงแบบสมมาตรนะครับ ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามที่สุดในโลกด้วย เด็กๆพอนึกออกไหมว่าคืออะไร อ่า ติ๊กตัก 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 โอเค มันก็คือ ทัชมาฮาล นั่นเองนะครับผม ทัชมาฮาล ที่ประเทศอินเดียนะครับ ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามที่สุดในโลกนะครับ เอ่อ ก็จะเป็นลักษณะที่มีความสมดุลมากๆนะครับ เด็กๆลองสังเกตไหมว่าภาพของ ทัชมาฮาล นะครับ ถ้าเราพับจากซ้ายไปขวา ก็จะเหมือนเท่ากันเด๊ะๆเลย เสาทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับ แล้วเราลองพับจากบนมาล่าง มันก็เท่ากัน เห็นไหมเงาสะท้อนของน้ำทำให้สถาปัตยกรรมอันนี้มีความสมบูรณ์ของข้างบนและข้างล่างด้วยเช่นเดียวกันครับผม ทัชมาฮาลก็เลยถือว่าเป็นงานสถาปัตยกรรมที่ได้รับความยกย่องว่าสวยงามที่สุดในโลกนั่นเอง ไม่ใช่เพียงเพราะว่าความสมดุลนะ แต่ว่าก่อสร้างด้วยหินอ่อนทั้งหลังอะไรแบบนี้มันมันมันสวยงามมากๆครับผมหรือสถาปัตยกรรม Scott Monument นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันเนาะ ก็จะเห็นความเป็นสมมาตรต่างๆ ฝั่งซ้ายฝั่งขวามันมีความเท่ากัน พับปุ๊บมันก็จะมีความสมมาตรแบบเด๊ะๆนะครับ อันนี้เราก็จะเรียกว่าความสมดุลแบบสมมาตรนั่นเองครับผม ความสมดุลอีกแบบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือความสมดุลแบบรัศมีวงกลมนะครับ อันนี้พูดง่ายๆก็คือเป็นการวางนะครับ ภาพเดิมๆซ้ำๆเนี่ยจนเกิดเป็นวงกลมนะครับ ดังนั้นก็พูดง่ายๆก็คือมันมีความสมดุลของภาพนั่นเองตั้งแต่อันแรกจนถึงอันสุดท้ายอะไรแบบนี้มันสมดุลกันจนเป็นวงกลม อันนี้เราจะเรียกว่าเหมือนรัศมีวงกลมหรืออะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีอาร์ติสต์หลายๆคนนะครับที่ใช้เทคนิคอันนี้ในการวาดรูปของตัวเองครับผม และส่วนสุดท้ายนะครับคือความสมดุลแบบอสมมาตรนะครับอสมมาตรก็คือความไม่สมดุลอ่ะและสมดุลแบบอสมมาตรคืออะไรนะครับผมความสมดุลแบบอสมมาตรนะครับมันคือซ้ายขวาเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวแต่มันใช้ทัศนธาตุต่างๆเนี่ยทำให้เกิดสมดุลแทนอาจจะเป็นเรื่องของขนาดเรื่องของความหมายให้ความรู้สึกเนี่ยมันมีแรงน้ำหนักถ่วงกันอยู่นั่นเองครับผมบางครั้งรูปทรงที่มันมีน้ำหนักกว่านะครับมันก็จะทำให้ความรู้สึกหรือความหมายต่างๆเนี่ยแสดงให้ถึงความหนักกว่ารูปทรงที่มันมีน้ำหนักน้อยกว่าในขนาดที่เท่ากันนะครับอย่างในภาพนี้เนาะเราจะมองเห็นซาตานอยู่ฝั่งซ้ายเนาะแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นหมู่มวลคนอาจจะเป็นเทพเจ้าหรืออะไร something ซึ่งอันเนี้ยถามว่าเอ๊ะทำไมภาพนี้มันมีความสมดุลไหมมันก็สมดุลนะมัน balance กันอยู่ด้วยอะไรครับผมด้วยสี เนาะแม้ว่าข้างขวานะครับจะเป็นสีที่อ่อนนะครับแล้วก็มีขนาดของภาพเนี่ยค่อนข้างกว้างกว่าภาพซ้ายแต่ฝั่งซ้ายเนี่ยเล่นโทนสีเข้มนะครับมันทำให้มันมีน้ำหนักมากกว่านะครับดังนั้นมันก็เลยถ่วงสมดุลกันครับผมมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออภาพเนี้ยมันก็เกิดความสมดุลนะสมดุลแบบที่มันไม่ได้ถูกสร้างมาให้สมดุลนั่นเองครับผมหรือแม้กระทั่งภาพนี้นะครับก็อาจจะเป็นลักษณะว่าด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นภาพเงานะครับผมแล้วก็ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นภาพคนเนาะก็เกิดความสมดุลตรงที่ว่าอ๋อฝั่งซ้ายมันเป็นสีเข้มฝั่งขวามันเป็นสีอ่อนอะไรแบบนี้นะครับหรือแม้กระทั่งภาพนี้นะครับผมก็จะเป็นลักษณะของ emotion ต่างๆละมุมซ้ายเนี่ยเราเห็น emotion ที่มันร้อนแรงเนาะ acting ใหญ่เบอร์เกินเบอร์มากๆเลยนะครับผมฝั่งขวาแม้จะมีคนจำนวนมากกว่านะครับแต่ acting ไม่ได้ใหญ่เท่าฝั่งซ้ายมันก็เลยทำให้ภาพนี้เกิดความสมดุลนั่นเองครับผม หรือแม้กระทั่งเรื่องของสเกลหรือขนาดต่างๆเนาะอย่างภาพนี้เราก็จะมองเห็นว่าเออแม้มันจะเป็นตึกหรือเป็นคนหรือเป็นภาพอะไรต่างๆสีสันมันไม่ได้ดึงดูดอะไรกันมากนะครับแต่เราทำให้เห็นว่าอ๋อพอสเกลความ clean ขาวๆเลยนะครับแล้วมาเจอกับภาพที่มันแบบอ่าสเกลสีเหมือนกันแต่มันเป็นขนาดที่ใหญ่กว่ามันก็ทำให้ภาพเนี่ยมีความสมดุลแบบอสมมาตรนั่นเองนะครับหรือแม้กระทั่งภาพนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะว่าเล่นสีเลยขาวดำนะครับชัดเจนมากแม้สีดำมันจะถูกบริเวณรอบด้านเนาะก็เป็นขอบๆนะครับแล้วก็สีขาวอยู่ตรงกลางนะครับมันก็ทำให้เห็นว่าเออเนี่ยมันไม่ได้ balance กันนะภาพมันไม่เหมือนกันเลยสีก็ไม่เหมือนกันด้วยแต่มันทำให้เกิดความรู้สึกว่ามันเป็นลักษณะของสมดุลแบบอสมมาตรนั่นเองครับผม ก็หวังว่าเด็กๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับจะได้ทฤษฎีความรู้ต่างๆนะครับแล้วก็นำไปใช้ในการพัฒนาศักยภาพในการวาดรูปของเด็กๆได้เป็นอย่างดีนะครับผม